สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วปฏิทินหลวงปู่สวง 50 เข้าตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมาสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่ 2 มาตามกันต่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับปฏิทินหลวงปู่สวงก็เข้ามา2ชุดด้วยกันนะครับชุดที่2ได้ ชุดที่2ได้50ตรงๆนะครับส่วนชุดที่3ซึ่งเป็นชุดพิเศษนี่ได้52นะครับ เข้า52ตรงๆเหมือนกันนะครับ เอาละครับในคลิปนี้จะพามาดูชุดที่2กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูชุดที่3นะครับ ปฏิทินปู่สวงรุ่นใหม่นะครับชุดที่2นะครับ ก็สอบผ่านในงวดที่ผ่านมานะครับย้อนไปดูข้อมูลเก่านิดนึงนะครับ งวดวันศุกร์ที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ50นะครับได้โชคตรงๆนะครับในชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะ นำไปเทียบกับ เลขกำลังวันสูตร ข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเนี่ยครับชุดที่ตรงกันนะครับ ก็คือ506นะครับ506ก็ ทำให้สามารถที่จะจับตัวเลขได้50นะครับ มาตามกันต่อสำหรับ งวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับซึ่งก็จะตรงกับ แรม7ค่ำเดือน9นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับอยู่ในงวดของวันที่16นะครับตัวเลขก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะนำไปเทียบกับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวัน งวดนี้จะตรงกับ แรม วันเสาร์นะครับ แล้วก็สูตร แบบโบราณนะก็จะมี2สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง2สูตรเนี่ยจะมีตัวเลขที่ตรง3ตัวอยู่คู่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ461 614นะครับ461 614นะครับ ก็จะตรงทั้งสูตรข้างแรมแล้วก็สูตรโบราณนะครับ ส่วนสูตรโบราณเนี่ยตรงทั้งหมดนะครับทั้ง5ตัวนะครับ ตรงทั้ง3 4 4 6 1นะครับ ดูจากเลขกำลังวันเทียบกับเลขปฏิทินแล้วนะครับ ก็สามารถจับชุดเด่นได้เม็ดเดียวก็คือ 614 นะครับ 614 นี่น่าจะสวยนะครับ 614 นะถ้าดูจากตัวปฏิทินก็จะมี 344 ตัวเด่นก็จะเป็น 346 341 316 อันเนี้ยตัวเด่นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นตัวรองชุดรองนะครับ ที่เชฟกันไว้ให้ด้วยนะครับ กันเลข 6 เป็นเลข 9 ให้ด้วย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าเลข 6 ก็จะชอบตีลังกาอยู่นะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 34 36 39 31 73 73 นี่มันก็จะมองคล้ายๆเลข 7 อยู่นะตัวล่างนะครับ ตัวล่างถ้าไม่มองเป็นเลข 1 ก็จะเป็นเลข 7 นะครับ นะก็จะมี 44 46 49 41 74 16 19 67 นะครับ ดอกจันด้านหน้าก็คือตัวเด่นนะครับ ที่ตามมุมมองส่วนตัวของเชฟนะครับ แล้วครับพาไปดูข้ามงวดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าหลายๆงวดเนี่ยมักจะออกข้ามงวดนะครับ ก็พาข้ามไปดูงวดของวันจันทร์ที่ 1 กันยายนนะครับ วันจันทร์ที่ 1 กันยายน สำหรับตัวเลข ของปฏิทิน หลวงปู่สวง รูปแบบที่2นะครับ ข้ามงวด ก็จะเป็นงวดวันจันทร์ที่ 1 กันยายนนะครับ ตัวเลขโอ้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ นะถ้าเป็นงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเต็มๆเลยนะครับ 852นะก็จะเห็นได้ว่ามีชุดเบิ้ลนะครับ เบิ้ลทั้ง 22 แล้วก็ 55 นะครับ ถ้าจับชุด ตาม ปฏิทินเนี่ยก็จะมี 228 225 255 558 285 นะครับ นะหรือจะจับ 2 ตัวก็จะมี 22 มี 55 มี 25 มี 28 แล้วก็มี 58 นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ ปฏิทิน หลวงปู่สวง รูปแบบที่ 2 นะครับ จะให้โชคปังๆ เหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ส่วนรูปแบบที่ 3 นะติดเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามให้นะครับ ในช่วงท้ายมาดูแนวทางหวยซองนะครับที่น่าสนใจนะครับ ชุดนี้เป็นของแอดดุยพรันนะครับ แอดดุยพรันงวดล่าสุดนะครับ สอบไม่ผ่านนะครับ สอบไม่ผ่าน นะครับ เน้นไปที่ 3 นะงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ให้ 741 74 71 41 นะครับโอ้ตรงเลขปฏิทินเลยนะครับ มาดู แนวทางเลขหน้าปกหวยซองนะครับงวดล่าสุด ก็สอบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ มาดูของ16สิงหาคมนะครับถ้าจับตัวเลขนี่โอเลขสวยนะครับ โดยเฉพาะชุดนี้นะครับจะถึงเวลาหรือยังนะครับสำหรับ287 728นะครับ นะก็งวดที่แล้วดังเกินไปอาจจะยังไม่มาอาจจะมางวดนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมา475นะเลขพศ พระราชสมภพพระพันปีหลวงนะครับ หรืออาจจะเป็น587 578นี่ ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับหรือจะเป็น562นะครับอีกคู่หนึ่ง แนวทางชุดนี้เป็นของแอดวินะครับแอดวิ สายวิ่งนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับยังสอบผ่านอยู่สำหรับสายวิ่งนะครับ แต่ว่าจับคู่งวดที่แล้วอาจจะหลุดไปนะครับ เด่นบน7รอง4กับ2นะครับคู่โต๊ดในจับคู่มาที่72 74 42 46สำหรับบนนะครับ เด่นล่างให้0 0เป็นตัวเด่นนะครับตัวรอง4กับ1จับคู่ล่างให้ที่04 01 41 43นะครับ ก็ จะมาตรงชุดของ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ แล้วก็เลขกำลังวัน แอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้างวดที่แล้ว สายวิ่งเนี่ยน่าจะสอบผ่านอยู่สำหรับ2นะครับแต่เสียดายที่ไม่ได้จับ25นะครับ เอางวดนี้91 94 95 96 98สายวิ่งสายรูด9นะครับ จับคู่ให้ที่91 94 95 96 98นะครับสายวิ่งสายรูด9นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ งวดนี้9มาหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้ว9ดับไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้าย เลขใบดำนะครับเลขใบดำงวดล่าสุดเนี่ยได้ตัวกลับนะครับ05นะครับได้ตัวกลับ05ผ่านสอบผ่าน2ตัวล่างนะครับ เอางวดนี้มาที่ เน้น2นะครับเน้น2นะมี24 27 21 41 49แล้วก็ชุด3ตัวนี้127แล้วก็124นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ